มาแล้วครับวัยรุ่น FiveM ทุกท่าน ประเทศ FiveM แนวสงครามทหารสุดมันที่มี story กันแบบไม่พักจัดหนักจัดเต็มแน่นอนในประเทศ War City เปิดแล้ววันนี้ และการโปรโมทในคลิปนี้นะครับปีเตอร์ได้รับการคุ้มกันจากหน่วยงาน เอฟ บี ไอ ในประเทศด้วย และใครที่อยากจะเล่นหน่วยงานไหนหรือว่าเป็น role อะไรก็สามารถมาดูในประเทศได้เลยครับ
ได้ครับได้ได้
และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยครับปีเตอร์จะเริ่มจากการเข้าประเทศก่อนเลยนะครับทุกคนสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็จะได้กล่องหน้าตาแบบนี้
ครับ
พอเปิดกล่องออกมาก็จะมีของด้านในเพียบเลยครับพร้อมลุย และ role การเล่นในประเทศนี้ปีเตอร์จะอธิบายให้ผู้เล่นใหม่ได้ทราบดังนี้ครับผม ประเทศนี้มีทั้งหมด ห้า role ห้า บทบาท เพื่อนๆสามารถดูข้อมูลประกอบจากรูปภาพนี้ได้เลยนะครับ role แรกนะครับก็จะเป็น role ตำรวจเป็นหน่วยงานของรัฐบาลนั่นเอง มีหน้าที่จับกุมป้องกันและปราบปรามคนทำผิดกฎหมายภายในประเทศ War City นั่นเอง ซึ่งหน่วยงานนี้เนี่ยก็จะดูแลปีเตอร์ไปตลอดคลิปวิดีโอเลยนะครับขอบคุณหน่วยงานตำรวจมากๆเลย และ role ต่อไปเป็น role ก่อการร้ายนะครับเป็นกลุ่มที่คิดจะยึดประเทศ ซึ่งจะสร้างความวุ่นวาย และก่อความไม่สงบทุกวิถีทางในประเทศ ใครสายดิบสายลุย role นี้เลยครับเหมาะมาก และ role ที่สามครับเป็น role มาเฟีย คือประชาชนที่ต้องการมีอำนาจทางสายดำซึ่งการที่มาเฟียจะสร้างแก๊งเนี่ยนะครับก็จะต้องผ่านมาเฟียด้วยกันเท่านั้น ซึ่งมาเฟียเนี่ยนะครับก็สามารถมีปัญหาระหว่างแก๊งได้ด้วยนะครับทุกคนต้องระวังตัวให้ดีเลยนะ และ role ที่สี่ครับ role เอ็ม ซี ที่ก่อตั้งในประเทศมีสมาชิกไม่น้อยเลยนะครับจากประชาชนทั่วไปในประเทศนี่แหละครับซึ่งจะใช้รถโมไซค์เป็นยานพาหนะหลักนั่นเองครับทุกคน และ role สุดท้ายครับ role แก๊งสเตอร์เป็นแก๊งที่รักพวกพ้องราวกับคนในครอบครัว และรวมกลุ่มกันเพื่อเอาตัวรอดในแต่ละวันเท่านั้นเองครับซึ่งแต่ละ role เนี่ยนะครับก็จะมีจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจนมากๆ เพื่อนๆชอบ role ไหน อยากสัมผัสบทบาทไหนก็มาเลือกที่จุดตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถเลือกได้เลย แต่ถ้าเป็นหน่วยงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปสอบแยกต่างหากนะครับจะไม่สามารถเลือกได้โดยตรงตรงนี้ และหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้เรียนรู้ role ทุกอย่างเรียบร้อยและพร้อมเล่นแล้วเนี่ยนะครับจุดต่อไปก็จะเป็นจุดซื้ออาวุธในประเทศนะครับทุกคนซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้ออาวุธแล้วก็กระสุนให้ตรงรุ่นด้วยนะครับผมสามารถมาซื้อได้เลย และส่วนยาชุบยาปั๊มต่างๆเนี่ยซื้อได้ที่โรงพยาบาลจุดตรงนี้เลยนะครับและต่อไปปีเตอร์จะพาไปดูจุดต่างๆของแต่ละ role นะครับว่าแต่ละ role เนี่ยเขาประจำตำแหน่งกันตรงไหนบ้างเป็นอย่างไรและมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเริ่มจาก role แก๊งสเตอร์กันก่อนเลยนะครับซึ่งตำแหน่งของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ Grove Street เก่าพอดีเลยนะครับผม feel ของ role นี้เนี่ยนะครับมันจะให้อารมณ์เหมือนกับวัยรุ่นเมกาหน่อยๆครับทุกคนพอเดินเข้ามาในบ้านตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับในจุดของแก๊งสเตอร์เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของเครื่องเสียงอุปกรณ์ทำเพลงต่างๆ มีบาร์ drink ส่วนตัวด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเดินลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะมีตู้เซฟของแก๊งสเตอร์โดยเฉพาะเลย และต่อไปก็จะเป็นของแก๊ง เอ็ม ซี ตำแหน่งคลับ เอ็ม ซี ข้างคาสิโนเลยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ปีเตอร์เข้ามาเนี่ยเขากำลังประชุมแก๊ง เอ็ม ซี กันพอดีเลยครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นในส่วนของการรวมตัวของกลุ่ม เอ็ม ซี ด้วยว่าตอนประชุมตอนหารือกันเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างการแต่งตัวเป็นอย่างไร character เป็นยังไงนั่นเองครับและต่อไปครับหรูสุดในย่านเลยนะครับก็จะต้องเป็น role มาเฟียครับทุกคนซึ่ง role มาเฟียเนี่ยนะครับก็จะต้องคอยระวังการโดนบุกบ้านด้วยนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการบุกบ้านมาเฟียนั่นเองครับเพราะว่าจะมีการบุกบ้านมาเฟียหลายครั้งมากๆนะครับใครที่เล่น role นี้เนี่ยก็จะต้องตั้งรับให้ดีๆเลย และ role ต่อไปห่างไกลเพื่ พื่อนๆนะครับกับ role ก่อการร้ายก็จะตั้งอยู่ที่เกาะโรบิโอเลยนะครับซึ่งที่ตั้งของ role นี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับเพียบพร้อมไปด้วยจุดซื้ออาวุธและซื้อเสื้อเกราะครบจบในที่เดียวเลยครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับอาวุธและของต่างๆของ role ตัวนี้เนี่ยจะซื้อถูกกว่าที่อื่นๆด้วย ส่วน role สุดท้ายนะครับเป็น role เจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองนะครับจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้เลย มีห้องต่างๆ ครบถ้วน และก็เป็นโมเดล mod ด้วยนะครับซึ่งก็จะมีห้องอาวุธรวมถึงห้องประจำการพร้อมลุยเลยสำหรับหน่วยงานตำรวจ และต่อไปปีเตอร์ถูกเชิญให้ไปเล่น airdrop มันๆครับแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่น airdrop เนี่ยก็จะต้องเตรียมอาวุธไปเยอะๆนะครับเพราะว่ายิงกันหนักแน่นแน่นอนครับซึ่งก่อนที่ปีเตอร์จะไปลุยเนี่ยปีเตอร์ก็จะได้กล่อง supply มาด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดก็จะมีตามนี้เลยนะครับเป็นกล่อง supply พิเศษราคา สามร้อย บาทนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกาชาอาวุธอีกสองเลเวลนะครับเดี๋ยวปีเตอร์จะทิ้งข้อมูลไว้ให้ดูแล้วกันสำหรับใครที่สนใจนะครับและใครที่อยากได้ในส่วนของกล่อง supply แล้วก็กล่องอาวุธเลเวลเนี่ยสามารถติดต่อแอดมินได้ในห้อง Discord เลยนะครับทุกคน
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหม ไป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 นำเลยนำเลย ค่อยๆโป๊กเกอร์โป๊กเกอร์นำเลยโป๊กเกอร์ คุ้มกัน วี พี ด้วยนะ มาเฟียช่วยยิงนะมาเฟียมาเฟียช่วยนะ
พี่พี่บอกบอกมาเฟียหน่อยให้บุกเลยฝั่งเนี้ย
ห้าตัว
บุกสองฝั่งพร้อมกันเลย
มาเฟียบุกมาเฟียบุกบุกเลยบุกเลย
พี่พี่บาลันเปิด
ตอนเนี้ยมันโถมอยู่ฝั่งพี่เต็มเลย
มาเฟียบุกมาเฟียบุกเลย
ทีมมาเฟียยึดข้างบนได้แล้วนะพี่
โอเคโอเค
แล้วพี่ก็นัวทีมมาเฟียต่อเลย
ผมดูหลังให้ครับ
และในระหว่างนั้นทาง เอฟ บี ไอ ก็พาปีเตอร์ไปบุกแก๊ง เอ็ม ซีกันอีกครั้งหนึ่งครับ
พร้อมไหมปีเตอร์ บอกก็ออมออมมือหน่อยก็ได้
ผมอ้อมมาแล้วมันแบบไม่มีใครหันหันสนใจเลยอะ
เราไปบุกบ้านมาเฟียกันต่อเลยครับ
นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ปาร์คเดี๋ยวผมไว้ฟาร์มมานี่นะ
ใจถึงด้วย พร้อมใครพร้อมมั่งใครพร้อมมั่ง พร้อมพร้อม เขาเฮ้ย
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแล้วชาร์จ
เข้าซ้ายนะสามสองหนึ่ง
ไปไปไป
ไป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 
ขวา
ซ้าย นู่นไอหมวกสามอยู่อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเฮ้ยข้างหลังอะข้างหลังไอฟิวข้างหลังอะ มันเหลือ โอเคถ้างั้นเคลียร์แล้ว
ใต้ดิน
บอกฟารีบมาเร็วๆเคลียร์แล้ว
พลันนำ
ลุงบอกฟารีบมาหน่อยลุง
ซ้ายเคลียร์
โอ้ยติด
เคลียร์ ซ้ายเคลียร์
และปีเตอร์ขอปิดท้ายด้วยบ้านเช่ารายเดือนนะครับที่ตกแต่งมาจัดเต็มมีหลายที่ด้วยนะครับซึ่งจุดอำนวยความสะดวกในบ้านนี้เนี่ยครบถ้วนเลยนะครับใครสนใจที่จะดูรายละเอียดบ้านนี้เนี่ยก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ห้อง Discord บ้านเช่าเลยนะครับและเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวแล้วก็การโปรโมทเซิร์ฟเวอร์แนวสงครามอย่าง War City นะครับความสนุกความมันรอเพื่อนๆอยู่จะรอช้าทำไมครับเข้ามาร่วมเล่นกันได้เลยในประเทศ War City